สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Channel BIRD 5 นะครับผมวันนี้จะมา รีวิว ไฟแช็กน้ำมันครับไฟแช็ก zippo ของแท้เป็นยังไง อันนี้ผมซื้อมาจาก duty free ดูไบนะครับผมตอนนั้นผมทำงานเรือของเข้า duty free ที่ดูไบแล้วก็ได้ มี พกติดตัวไว้นะครับผมแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับต้องเติมน้ำมันตลอดใช้ไฟแช็กธรรมดา แต่ว่าอยากมี ของแท้ๆไว้สักอันนึงสังเกตยังไงดูยังไงครับผมอันนี้ความรู้เบื้องต้นนะแนะนำกันมาก็ได้ผมก็รู้แค่พอสังเกตผิดถูกประการใดก็ขอโทษด้วยฮะ จะมีซองนี้คือรุ่นเก่านี้เป็น10 ปีแล้วนะผมเนี่ย10 กว่าปีแล้วที่ผมได้มา แต่ไม่ค่อยได้ใช้ฮะ จะเป็นซอง zippo อย่างนี้ครับเนี่ยขัดนะฮะ นี่ครับ ผมก็จะเปิดให้ดูข้างในเป็นไงของแท้ๆเลยนะฮะ มีหลายลายให้เลือกแล้วแต่ตอนนั้นผมชอบโมไซค์เลยผมเอาลายฮาร์เลย์มา นี่ครับลายฮาร์เลย์ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ นี่เป็นดำด้านนะครับไม่เคยลอกเลยนะฮะเนี่ยใช้ดีมาก ข้างล่างเห็นไหมครับ จะเขียนว่า Zippo นี่ฮะ USA นะครับผม นี่ฮะ เปิดมาก็ประมาณนี้ ก็ ว่าจะไม่ให้กระช่างก็จะเปลี่ยนฐานให้ใหม่ฮะไปเช็ค ดึงออกมาได้นะครับผม ดึงยากสักหน่อย อึ๊บ แต่ดึงได้ครับผม จะให้ดูข้างใน ขออนุญาตนะฮะ ดึงออกมานะครับเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ จะพิมพ์มาข้างว่า Make in USA นะครับ Zippo ข้างล่างก็จะเป็น ฟองน้ำตัวไข่เป็นทองเหลืองออกมาตรงนี้นะผม นี่ครับกล่องฮาร์เลย์ดำด้านสวยงาม นะฮะ ขณะนี้ สังเกตง่ายๆประมาณนี้นะครับแต่ผมก็ซื้อจากดูไบเลยนะฮะ duty free ดูไบเลยอ่ะคุณว่าของแท้หรือของปลอมล่ะ ซื้อมา ในราคา50 US นะผม50 เหรียญตัวนี้ ซื้อไว้สักครั้งหนึ่งสูบบุหรี่ไงผมอะ สูบบุหรี่เลยติดไว้แต่ก็ไม่ได้ใช้แล้วตัวนี้แต่ก็อยากจะใช้แล้วแหละไว้พกเท่ๆเก๋ๆติดเข็มขัด ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมก็ขอจบ รีวิว <laughs> สองฝุ่นขึ้นหมดแล้ว ไฟแช็ก zippo ไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ